ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง ฝาแฝดของปังจัง
เออ ปังจังมีฝาแฝดเหรอ
แม่คะ แม่ หนูอยากได้ชุดนี้เหมือนกันนะคะ มีไหมอ่ะ
ปังจังมีฝาแฝดด้วยเหรอ
มีจ้ะ แต่ว่า ร้านค้าที่ซื้อนั้น มันไม่ได้อยู่ใกล้ๆบ้านหนูนะจ๊ะ แล้วมันอยู่ที่ไหนหรอคะคุณแม่ อ๋อ ก็อยู่ น่าจะเป็นทางที่เราไปญี่ปุ่นนี่แหละ แต่ที่นี่ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่จะพาไปญี่ปุ่น โอเคค่ะแม่ จะไปตอนนี้หรือพรุ่งนี้ล่ะคะ ก็ไปวันนี้แหละ ลูก โอ้โห แต่หนู แต่หนูอยากไปญี่ปุ่น ค่ะแม่ ไม่เป็นไร แม่จะพาไปนะจ๊ะ ใจเย็นๆ พ่อกำลังขนกระเป๋าอยู่ นี่ไงก็พ่อขนกระเป๋ามาแล้ว ไป คุณพ่อ ไปญี่ปุ่นจ้า เย้ อะ ตามมา อะ ไป ตามมา อืม นี่ไง ถึงแล้ว บ้านญี่ปุ่น เอาล่ะ พวกเธอสองคน เอาล่ะ ทุกคน แยกย้ายกันไป เอาของที่เราเนี่ย เนี่ยกระเป๋า นะแยกย้ายกันไปดูเรียบร้อย ฉันได้เอาจักรยานที่ แต่สองคนเนี้ย โอเคจ้า อืม ฉันน่ะ นี่จะเอากระเป๋าวางไว้ตรงไหนดี จะเอากระเป๋าวางไว้ตรงไหนอ่ะ ตรงนี้ก็มีแค่สองเตียงซะด้วย สงสัยฉันเพิ่มเตียงแล้วล่ะ วางไว้ตรงไหนวางไว้ตรงนู้น เราอาจจะได้นี่ไง เรียบร้อย สงสัยนะ เอาล่ะเด็กๆ เดี๋ยวฉันน่ะจะเอาอาหารไปเข้าในตู้เย็นนะจ๊ะ ค่ะ ชึบอืม เอากระเป๋าวางไว้ตรงไหนดี เอากระเป๋าวางไว้ข้างบนแล้วกัน จึ๊บ อ้าวคุณพ่อ เตียงแค่สองคนเองน่ะ คุณพ่อคะ ทำไมต้องนั่งอย่างนั้นด้วยล่ะ อ๋อก็ คือว่า เขามีเตียงแค่สองคนเองอะ ไม่เป็นไร ฉันได้เอาเตียงมา แล้วเอามาได้ไง อ๋อก็ฉันน่ะ แบกมาหลังรถไง โอ้โห แน่นมากเลย ต้องยัดเข้าไปไง นี่เตียง นี่ไงคะเตียง ใช่ นี่คือเตียงนะ ไป ฉันจะไปเติมปั่นจักรยาน ลูกๆ โอ้โห คุยกันอยู่เลยเหรอ ใช่ค่ะ คุยเรื่องอะไรกันเนี่ย แม่อยากรู้อ่ะ ก็คุยเรื่องตลกเนี่ยแหละ คุยเรื่องตลก มันก็คุยไป นี่ไงปะ นี่ไง เตรียมเสร็จแล้ว โอ้ย อ่ะเดี๋ยวฉันจะไปทำกับข้าวดีกว่า ทำกับข้าวทำกับข้าว อ่ะ นี่ ทำกับข้าวอยู่ดีกว่าจิ๊บจิ๊บจิ๊บ นี่แก แม่ กำลังทำกับข้าวอยู่อ่ะ ใช่ใช่ใช่ เรามาทำอะไรอ่ะเรามาเล่นเกมอืม Free Fire กันแม่ โอเค งั้นก็ตามฉันมานะ ฉันจะนั่งตรงนี้ เธอนั่งตรงนี้เหรอ ใช่ ไม่ใช่ ฉันบอกให้เธอมานั่งตรงเนี้ย โอเค เอามือถือมา เอ้ยนี่นี่นี่ปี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  เอ้ยน้ำนั่นน่ะเป็นนี่มันนี่มันมาแอบยิงอีกแกเค เอ้ยมันอยู่ตู้มันอยู่ตรงนั้นเนี่ยเรายิงมันอือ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  ลูกลูกจ้า มากินข้าวเถอะแม่ทำทำทำเสร็จแล้วนะ โอ้โห เล่นอะไรกันอยู่เลยเนี่ย อ๋อหนูกำลังเล่น Free Fire อยู่ค่ะแม่ โอ้โห สนุกกันใหญ่เลยนะลูก ใช่ค่ะ ไปกินข้าวจ้าแม่ทำเสร็จแล้วนะ โอเค โอเคเล่นกันเสร็จแล้วใช่ไหมโอเค งั้นก็ตามฉันมา ชึบ
ชนกไม่ช่วยเลยอะพัชนก
อ่ะ ไปไปกินข้าว ไป คุณพ่อค่ะกินข้าวได้แล้วค่ะคุณพ่อค่ะมากินข้าวได้แล้ว เอาไม่เรียนแล้วเหรอ อ้าว ทำเสร็จแล้วเหรออืม วันนี้กินข้าวกับ อาหารเหมือนญี่ปุ่นอะ โอเคนี่ไงเนี่ยอาหารญี่ปุ่น อืม อร่อยอะ อร่อยเหมือนกันเลยค่ะแม่ อย่าลืมกินผักด้วยนะจ๊ะ โอเค ชุบ พ่อทำไมผักมันขมจังเลยอะคะ อ๋อ ก็มีรสชาติขมไงลูก ถ้าลูกกินนานๆ ลูกก็ชินแล้ว ชินเหรอคะ โอเค หนูจะกินบ่อยๆนะคะ ส่วนฝาแฝดฉันก็ชินเหมือนกัน ชินแล้ว ไป โอ้ยฉันน่ะ ไป ฉันจะขึ้นไป และฉันจะออกไปดูวิว ซึ่งมันสวยจริงๆเลยนะเนี่ย โอ้โห ฉันชอบดูวิวมากๆ โอ้โห มีนกด้วย ว้าว นกพิราบ บินไปบินมา เอ้ย กินเสร็จแล้ว ไปข้างนอก อ้าว ฮะ คุณพ่ออยู่ข้างบนนี่น่ะ มาดูวิวเหรอเนี่ย แม่คะ หนูอยากเล่นปั่นจักรยานกับแม่ โอเค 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 แม่คะ หนูอยากเล่นปั่นจักรยานของพ่ออะ โอ้โห แต่ลูกขาถึงไหมเนี่ย เออ ก็ถึงอยู่ค่ะ เฮ้ย ดูซิว่าใครจะไวกว่ากัน ยิปปี้ เอาคุณข้างหลัง สีฟ้า สีฟ้า ตามมาไม่ทัน สู้เขาอยู่ ไอ้นั่นมันปั่นไวอะ โอ้โอ้โอ้ ปีแรกก็ดิน ไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า การเลี้ยงลูกขอบ โอ้โห กว่าจะจอดเสร็จสักที นี่หนูหนู คะแม่ คุณพ่ออยู่ข้างบนเหรอคะ ใช่ใช่พ่ออยู่ข้างบน ลูกเล่นคน ลูกเล่นสองคนไปเถอะ แม่เหนื่อยอ่ะ ทำไมเหนื่อยว่าอย่างนี้ล่ะคะแม่ อ๋อ ก็ลูก ปั่นจักรยานยังไม่ชนตูดแม่เนี่ยแหละ แต่ ชนตูดตรงไหนเหรอคะ ตูดข้างหลังเนี่ย ที่หลังอย่าชนแม่อีกนะ ค่ะแม่ หนูจะไม่ชนแม่อีกแล้วค่ะ เล่นคนเล่นสองคนไปเถอะ ชนตูดแม่เนี่ย วันนี้ฉันจะ แอบเล่น Free Fire ให้ดู นี่เธอ เมื่อแล้วนะ ใช่ใช่ใช่ ไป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  ฉันไปก่อนนะนะเด้อ เฮ้ยทำไมเองปั่นช้าเนี่ย รอฉันด้วยสิ ฉันไม่อยากรอเธอหรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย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 มันจะชนตูดฉัน อ้าย เนี่ยเอ้ย มันเห็นไหมอ่ะ เฮ้ยมันเห็นว่ะ โอ้ย อ่ะเราไปอาบน้ำกันดีกว่าไหมอ่ะ โอเค อือหือนี่เธอ เปลี่ยนแล้วเหรอใช่ใช่ฉันเปลี่ยนแล้ว นี่เธอ เออพวกเราเปลี่ยนเสร็จแล้ว มานี่ โอเคโอเคโอเค วันนี้เรานั่งด้วยกันดีกว่า จุ๊บ อะไร น่ามันน้ำบ่อพุบนี่หว่า ลิงน่าจะชอบกันแน่ๆใช่ใช่ใช่ โอ้ย ป่านนี้ เล่นเสร็จแล้วนะ ห้อง โอเค ฉันน่ะจะไปหาเด็กๆสักก่อน ว่าเด็กๆอยู่ไหน ลูก ไปไหนอะลูกหรือว่าจะอยู่ตรงโน้นน่ะ ลูกอยู่ตรงนี้ไหม อ้าว ลูกอยู่ตรงนี้เองเหรอ อาบน้ำแล้วนะ ฉันเปลี่ยนชุดเหมือนกันดีกว่า โอเค เปลี่ยนเสร็จแล้ว โอ้โหนี่แช่กันอย่างสบายเลยนะ อืม เฮ้ยนี่ก็ดูมา มันหกโมงแล้วนะเนี่ย ลูกเขาน่าจะทำอาหารอยู่นะ อ้าว แม่ไปไหนอ่ะ สงสัยไม่ได้ทำอาหารนะ แม่ไปไหนอ่ะ นี่เธออยู่ไหน โอ้ย ไม่ลงไม่สนแล้วอาบน้ำดีกว่า โอเค เสร็จแล้ว อ้าว แช่น้ำอยู่เลยเหรอเดี๋ยวรอป่าป๊าเลยนะลูก ฮะก็มัวแต่ชมวิวนั่นแหละ อืม ว้าว นี่แช่ก็มาเป็นชั่วโมงแล้วนะ ไปลูก นี่นี่นี่เรากลับกันดีกว่านะมันมืดแล้วว่ะ ไปเรากลับกันดีกว่าเอาล่ะมากันครบแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวฉันจะไปเปลี่ยนชุดดีกว่า เฮ้ย ไปไปเปลี่ยนชุด อ่ะเปลี่ยนเสร็จแล้ว อันนี้ฉันจะให้กิน อะไรดี อ่ะ นี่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 อ่ะ เออฉันจะเปลี่ยนชุด ดีกว่า โอเคเปลี่ยนเสร็จแล้ว วันนี้กินข้าวปั้น ทำไมให้กินข้าวปั้นอีกนะเนี่ย ก็กินทุกวันแล้วนะ ก็ฉันน่ะอยากให้ กินข้าวปั้นไงล่ะ โอ้ยกินไม่กินก็ได้ นี่ฮะ ไปไปไป แม่มาด้วยกันดีกว่า สงสัยแม่จะรออยู่ข้างบนนะ เฮ้ย อย่างน้อยเราก็แช่มานานแล้วล่ะ ชึบชึบชึบอ่ะ ยกขึ้นมันได้มันได้มันได้ นี่ไง แต่งตัวไวๆนะจ๊ะ โอเค
ขอให้อยู่หลังตู้เย็นนะ
โอ้โห เสร็จแล้วเหรอ พวกหนูหนูวันนี้ให้กินข้าวปั้น ฮะกินข้าวปั้นอีกแล้วเหรอคะใช่ใช่แม่ชอบก็กินข้าวปั้นโอ้ยนั่นก็กินก็ได้ อืม อร่อยก็เหมือนกันนะเนี่ยข้าวปั้น ว้าว เรากินเสร็จกันแล้วนะใช่ใช่ อ่ะเราไปนอนกันดีกว่า อ่า นี่เธออยากนอนกับฉันไหมอ่ะ นี่เธออยากนอนกับฉันไหม นอนนอนนอน ฮ่า ฮ่า อืมเฮ้ย เด็กๆก็น่าจะนอนกันหมดแล้วนะ โอเค ฉันจะนอนมั่ง เฮ้ยนอนดีกว่า อืม เอ็กเอ็กเอ็ก เออ เฮ้ย อ้าว เด็กๆตื่นกันแล้วเหรอใช่ค่ะ ไปไปเปลี่ยนชุด เฮ้ย วันนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะจ๊ะลูก โอ้โหใส่เสื้อกันหนาวเลยเหรอ ใช่ค่ะ ไป โอ้ หนาวหมดเลย แม้แต่ปั่นจักรยานก็ยังหนาว ไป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  ผมทุกอย่างก็ เหมือนแช่ฟอร์มาลีนใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย แต่เอ่อ บานต่างๆก็ยังเป็นสีขาวเลยใช่ไหมเนี่ย ไป จริงๆก็เฮ้ย ดูดเข้าปากเลยนุ่มนุ่มนุ่ม อร่อยจังเลยอ่ะแม่ อืม อืมอืม อืมเริ่ม โอเค กินเสร็จแล้วเฮ้ยไปปั่นจักรยานกับลูก เอ๊ะและเรื่องราวก็จบแค่นี้ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับปังจังด้วยนะคะ บ๊ายบาย